3 วิธีตื่นเช้าให้ทรงพลังสวัสดีค่ะหมอแพรนะคะหมอเซเลบที่จะทำให้คนไทย1ล้านคนนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นและมีการเงินที่ดีขึ้นและหมอแพรทำได้แล้วจะมาส่งต่อให้กับคนไทย1ล้านคนวันนี้นะคะหมอแพรจะมาให้3วิธีนะคะที่จะทำให้คุณมีเช้าที่ทรงพลังหลายๆคนนะคะมาบอกว่าทำไมวันนี้ฉันรู้สึกว่าไม่มีพลังตื่นมาเหมือนก็ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนะคะวันนี้จะมาให้ข้อแรกเลยนะคะก็คือตื่นมาแล้วยิ้มให้กับตัวเอง ตื่นมาแล้วเดินไปกระจกนะก็ยิ้มให้กับคนคนนี้นะคะที่อยู่ในกระจกว่าแบบแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเธอสวยเธอทรงพลังมากเลยนะวันนี้เราจะเป็นวันที่ดีของเราอะไรเงี้ยก็พูดไปให้ตัวเองในกระจกเลยยิ้มให้กว้างที่สุดนะคะมันจะทำให้คุณมีพลังไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะสำหรับข้อที่2นะคะก็คือการดื่มน้ำรู้หรือเปล่าคะว่าตอนที่เรานอนร่างกายขาดน้ำ8ชั่วโมงไปเลยนะเหมือนอารมณ์แบบทะเลทรายเลยทีเดียวนะคะทำให้ เลือดหนืดเลือดข้นปริมาณเลือดอยู่ในเส้นเลือดอ่ะมันจะน้อยลงหน่อยหนึ่งตอนนอนนะคะพอเราตื่นเช้ามาต้องดื่มน้ำสัก2แก้วค่ะมันจะทำให้เลือดหายหนืดเลือดไหลเวียนดีเลือดไหลไปเลี้ยงสมองดีและทำให้ปริมาณเลือดนะเยอะขึ้นด้วยค่ะพอปริมาณเลือดเยอะขึ้นมันก็จะไปเลี้ยงสมองเยอะขึ้นก็จะเกิดไอเดียปิ๊งเวฟไอเดียบรรเจิดและมีพลัง และข้อที่3นั่นก็คือการทำ to do list to do list ก็คือการ checklist ว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างข้อ1ข้อ2ข้อ3และพอเราตื่นมาใช่ไหมแล้วก็ทำตาม checklist ข้อ1ข้อ2ข้อ3มีความสำเร็จพอเราทำเสร็จเราก็จะรู้สึกสำเร็จแล้ววันนั้นมันก็จะรู้สึกโหยฉันสำเร็จแล้วฉันมีพลังฉันทรงพลังสุดๆไปเลยก็ครบแล้วนะคะสำหรับ3ข้อนะคะที่จะทำให้เป็นเช้าที่ทรงพลังใครที่ชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะก็ให้กดติดตามหมอแพรได้ที่เพจเชื่อหมอเถอะ by dr. แพรนะคะแล้วก็ LINE @dr.แพรค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย